สวัสดีครับอยู่กับรายการพาร์คอยากเล่า นี้เราจะมาพูดถึงหนังที่มีชื่อว่า Elio กัน นะ ไปดูจะเป็นรอบสี่โมงเย็นที่สิบเก้าตรงกับวันที่หนังฉาย เรื่องนี้มันไม่ได้ซึ้งขนาดนั้นที่เหมือนกับ Lilo and Stitch กับ How to Train Your Dragon มันดู แบบสร้างมิตรภาพไม่มากกับ เอ่อพระเอกกับ กอก็กอร์ดอนนะ มันสร้างมิตรภาพไม่ไม่ค่อยมากเหมือน Lilo and Stitch แล้วก็ How to Train Your Dragon ว่างานภาพมันสวยจริงๆ ทุกอย่างที่เป็นจักรวาลทำสวยมาก แต่อารมณ์ยังไม่ถึงขนาด Lilo and Stitch มาก ด้วยแบบว่าตัวละครมันคล้ายๆคล้ายๆกัน นะไม่มีพ่อแม่มีสัตว์ประหลาดต่างดาวมาอยู่กับ อยู่กับญาติเหมือนกันอะไรแบบนี้อยู่กับ อยากให้ทุกคนไปรับชมกันกับเรื่อง Elio เป็นมิตรภาพ ต่างสายพันธุ์ ของเรา ของเราสัตว์ประหลาดในจักรวาล ก็อยากให้ไปดูกัน เยอะๆ ก็จะมีคลิปเร็วๆนี้ที่เป็นคลิปใหญ่ถ่ายกับไอเฟล เจอกันแน่ สำหรับวันนี้ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย